จันทร์นี้คลังให้ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์เราไม่ทิ้งกัน ชี้ผ่านเกณฑ์ได้ทบเป็น หนึ่งหมื่น กระทรวงคลังเผย วันที่ ยี่สิบ เมษายน เริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่ หกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น คนผ่านเกณฑ์จะได้เงินทบเป็นรายละ หนึ่งหมื่น บาท ชี้รอบแรก สองหมื่น ล้านเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน นายลวรแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไป จะเริ่มเปิดให้ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ขอทบทวนสิทธิ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม โดยจะเปิดให้ขอทบทวนสิทธิ์ผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้น เพื่อลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งต่อตัวผู้ประสงค์จะขอทบทวนสิทธิ์เอง และต่อส่วนรวมของสังคมไทยดังนั้นเพื่อผลประโยชน์ของผู้ประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์ ขอให้ท่านรีบกรอกข้อมูลที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ไม่จำเป็นต้องมาที่กระทรวงการคลัง โดยในระยะแรกนี้จะเปิดกว้างสำหรับทุกกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์และไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรองก่อน และในระยะต่อไปจะขยายไปยังกลุ่มผู้ได้รับกฎยกเลิกการลงทะเบียนโดยความเข้าใจผิดด้วย สำหรับกลไกการทบทวนสิทธิ์จะดำเนินการอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่จริงเพื่อยืนยันตัวตนและการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียน ทั้งนี้ขอเน้นย้ำว่าผู้ผ่านการทบทวนสิทธิ์จะยังได้รับเงินเยียวยาครบทั้งสามเดือน เนื่องจากการให้เงินเยียวยาจะใช้วันลงทะเบียนในการเริ่มนับสิทธิ์ ในกรณีที่ทราบผลการพิจารณาในเดือนพฤษภาคม ผู้ผ่านการทบทวนสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยาครั้งแรกจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เพราะได้รวมเงินเยียวยา ห้าพัน บาทของเดือนเมษายนด้วยนายลวรกล่าวว่าตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ได้มีการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ต่อเนื่องทุกวันยกเว้นวันหยุดราชการ โดยณวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้จ่ายเงินให้ผู้ลงทะเบียนไปแล้ว สามจุดสอง ล้านคน และมีกำหนดจะจ่ายเงินในวันจันทร์และวันอังคารสัปดาห์หน้าอีก เก้าแสนคน รวมเป็น สี่จุดหนึ่ง ล้านคน คิดเป็นเงินกว่า สองหมื่น ล้านบาท ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ